นี่คือความรู้สึกของแฟนๆที่อยู่ที่เมืองไทย แล้วก็ผมเชื่อว่าเขาคงไม่รู้ว่ามีคนที่เมืองไทยรักเขามากขนาดนี้
네.
วันนี้ได้เห็นความรู้สึกทั้งหมดแบบนี้แล้วเขารู้สึกไงบ้างครับ
어, 네, 감동을 받았어요.
เขาบอกว่าซึ้งมากเลยนะคะ
<clears throat> 이렇게까지 준비를 해주신 줄은 몰랐는데 아무튼 엄청 많이 감사합니다. 네.
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ไม่คิดเลยว่าจะเตรียมของขวัญชิ้นใหญ่พิเศษแบบนี้มามอบให้กับฮงจองฮยอนถึงขนาดนี้นะคะ
อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วนี่คือครั้งแรกเท่านั้น แล้วก็มีหลายคนอีกเยอะมากที่เป็นแฟนคลับของคุณฮงจงฮยอนนะครับ แต่วันนี้ไม่สามารถมาได้เนื่องจากว่าอยู่ต่างจังหวัดจริงๆ เอาเป็นว่าครั้งหน้ารับรองว่าความรักที่ได้จากวันนี้จะมากกว่านี้อีกหลายเท่าแน่นอนครับ
아, 네, 되게 선물 받고 가는 기분이 들 것 같아요.
คือเขาบอกว่าดีใจมากเลยที่ได้รับของขวัญชิ้นใหญ่พิเศษจากแฟนคลับชาวไทยขอบคุณมากๆเลยนะคะ
นี่คือของขวัญที่แฟนๆมอบให้ แต่ตัวเขาเองก็มีของขวัญมอบให้กับแฟนๆเหมือนกัน ถึงแม้วันนี้จะไม่ได้ขึ้นเวทีทั้งหมดนะครับ แต่สุดท้ายแล้วเรายังมีของขวัญสิบชิ้นสุดท้าย
네, 네. 선물을, 네, 선물을 제가 준비를 해와서요.
พร้อมไหมฮะ
네, 전부 다 드리고 싶지만 이렇게는 안 돼서 제가
นี่
추첨을 통해서 선물을 나눠드리도록 하겠습니다. 네.
วันนี้ต้องขอบคุณแฟนคลับทุกคนเลยนะคะที่มอบของขวัญมาให้ แต่ไม่ใช่แค่นี้นะคะ คือเขาได้เตรียมของขวัญมาให้กับแฟนคลับทุกคนดูด้วยนะคะ สิบ ชิ้นนะคะทั้งหมด
อ่า
แต่เสียดายที่ไม่ได้เตรียมให้กับทุกคน เราจะเลือกผู้โชคดีทั้งหมด
ครับ
สิบ คนนะคะ
สิบคนจะได้